สวัสดีค่ะทุกคน มีผู้ชมหลายท่านมาฝากข้อความนะคะ ว่าอยากจะรู้สถานการณ์รัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใจหรือยังที่จะเข้าร่วมสู้รบกับเขานะคะ อันนี้เท่าที่ดิฉันติดตามมานะคะ นโยบายของพลเอกเจ้ายอดศึกก็คือยืนหยัดที่จะใช้วิธีเจรจาแทนการใช้วิธีทางทหาร และตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคม เราก็จะเห็นพลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ยได้ออกจากดอยไตแรงถี่ขึ้นนะคะ ลงพื้นที่ที่เมืองปัง น้ำสัน เมืองนาย เมืองลางเคอนะคะ
อยู่โฮมห้อมจอมกันในแผ่นดินจึงใต้ตั้งสิ่งใน เขาขาดเป็นเชื่อจันเดียวกันทั้งหมด แต่ว่าใต้เนี่ยเดียวไป ในเชื่อจันจึงใต้เขาก็แล้วมันมีอยู่ ใต้ปะโอปะลอง อีก็ยาง มีดังหลังดังหลายนะเพราะแต่อันนี้เขาขาดเป็นพี่น้องอันอยู่เช่าโฮมกันมาเมื่อเป็นเหตุปีมันอ่ะ
ได้ไปประชาสัมพันธ์แล้วก็พูดคุยกับประชาชนนะเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆนะฮะให้ได้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองในปัจจุบันนะฮะและก็มีการอธิบายถึงนโยบายของพรรค และปัญหาความสามัคคีของชาวรัฐฉานนะ ถ้าเราดูจากประชาชนที่มาต้อนรับตลอดเส้นทางนะฮะ ก็บอกได้ว่า พลเอกเจ้ายอดศึกและสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน RCSS เนี่ย ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างทั่วหน้านะ นอกจากนี้แล้วนะคะพลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ยก็ได้ไปตรวจเยี่ยมค่าย ฝึกอบรมต่างๆ พูดคุยกับทหารเกณฑ์นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแด่ทหารที่มาทำหน้าที่รับใช้บ้านเมืองนะคะ แต่ดิฉันก็เห็นบางทวิตเตอร์นะที่เขาได้ แจ้งว่ามีประชาชนในเมืองนายเนี่ย ให้ข่าวว่า สำหรับครอบครัวของผู้หลบหนี เกณฑ์ทหารเนี่ยจะถูกจับเป็นตัวประกันนะไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะ นโยบายเกณฑ์ทหารของรัฐฉานใต้เนี่ยก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตามนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอาศัยอยู่ในรัฐฉานใต้ที่มีอายุ 18-45 ปี ทั้งเพศชายเพศหญิงนะคะล้วนมีหน้าที่ ต้องปกป้องประเทศชาติ และทหารใหม่ทุกคนน่ะ ต้องได้รับการอบรมอย่างน้อย 7 เดือนถึงจะ ไปลงสนามได้นะ
แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นโยบายของ RCSS SSA ฉานใต้เนี่ย จะพยายามรักษา ยับยั้งชั่งใจ จะไม่ให้เกิดเหตุปะทะกับกองทัพพม่าโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะและการที่รัฐฉานใต้ต้องประกาศเกณฑ์ทหารเนี่ย ก็เพื่อเตรียมไว้รับมือกับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในอนาคต
และสำหรับ ผู้ที่มาเกณฑ์ทหารกับรัฐฉานใต้เนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นเกณฑ์ทหารกับรัฐบาลนะตามที่พวกเราได้เห็นข่าวเนี่ย เมื่อวันที่ 17-19 มีนาคม 2567 นำโดยพลเอกเจ้ายอดศึกนะคะก็ได้มีการจัดประชุมหยุดยิงทั่วประเทศ ทั้ง 7 กลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยนะ ในที่ประชุมเนี่ยเจ้ายอดศึกก็ได้ให้ความคิดเห็นว่า เขตพื้นที่ปกครองของทั้ง 7 กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยต้องให้ได้ระบบปกครองตนเองและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ และทั้ง 7 กลุ่ม ชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ลงนามหยุดยิงทั่วประเทศแล้วเนี่ยยังได้ส่งตัวแทน เข้าไปพบปะเจรจากับคณะกรรมการประสานงานกระบวนการสันติภาพ NSPNC ที่กลุ่มเนปิดอร์ในวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2567 ด้วยนะคะ เท่ากับว่ากลุ่มนี้เนี่ยยังไงเขาก็จะ ใช้วิธีเจรจาในการแก้ไขปัญหานะคะจะไม่เหมือนกับ อีกกลุ่มหนึ่งนะอย่างเช่นรัฐคชิน รัฐฉานเหนือแล้วก็อารักันกะเหรี่ยง กะเรนีนะ แล้วก็ PDF พวกนี้นะคะก็จะเป็นฝ่ายต่อต้านเลยก็คือจะใช้วิธีทางทหารในการแก้ไขปัญหา ปมขัดแย้งณปัจจุบันนะคะ และถ้าเราดูจากรายชื่อของ 7 กลุ่ม ชาติพันธุ์ติดอาวุธที่ลงนามหยุดยิงทั่วประเทศเนี่ย มีบางกลุ่มนะ ไม่แน่ใจว่าในรัฐนั้นน่ะมีการพูดคุยกันอย่างไงนะคะเพราะอย่างเช่นรัฐกะเหรี่ยงนะคะตอนนี้เนี่ยก็กำลัง มีเหตุปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดกับกองทัพรัฐบาลทหารนะ ในสายของอดีตประธาน KNU ซูโมทูซีปอเนี่ย ก็ได้ไปเข้าร่วมการประชุมกับเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐกะเหรี่ยงก็อาจจะมีหลายสายนะสายที่ เห็นด้วยกับการลงนามหยุดยิงแล้วก็ใช้วิธีเจรจาในการแก้ไขปัญหา กับ อีกสายหนึ่งหรือหลายๆสายนะคะที่เขามีความคิดเห็นต่างกันนะ นอกจาก KNU แล้วเนี่ย ยังมี ปะโออีกนะ PNLO กับ รัฐมอนใหม่ NMSP นะคะ ทั้ง 3 กลุ่มนี้นะเท่าที่ดิฉันดูมาก็คือตอนนี้ยัง มีเหตุปะทะกับ กองทัพพม่านะไม่แน่ใจว่าเขาจะพูดคุยกันยังไงนี่ก็ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ สรุปแล้วก็คือนโยบายของ พลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ยยังไงก็คือจะยึดวิธี เจรจา อย่างเดียวนะคะ ท่านยืนยันจะไม่ใช้วิธีทางทหารในการแก้ไขปัญหานะ ดิฉันว่าจริงๆก็ ถ้าใช้วิธีการเจรจาได้นะก็เลือกวิธีนี้เหอะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย การใช้วิธีทางทหารก็ไม่ได้แก้ไขปัญหานะแต่ก็ เห็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็เลือกวิธีทางทหารนะคะแต่ก็ได้ผลนะ อันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า เกมมันจะออกมาหัวหรือก้อยนะคะโอเคค่ะหวังว่าข้อมูลของวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย